รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโน้ตและพี่ภูมิค่ะ
เช่นเคยเลยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดรายการของเราเด็ดขาดเลย เพราะว่าเราจะมาแก้ปัญหารักแล้วก็เคลียร์ปัญหา love กันตลอดทั้งรายการครับ
โดยเฉพาะช่วงรักเลือกได้ค่ะ ไปเจอกับน้องๆที่โรงเรียน ดอนเมืองทหารอากาศบำรุงนะคะ โอ้โห โรงเรียนนี้เด็ดมากๆค่ะ
ส่วนช่วงติวรักเต็มร้อยของเรานะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวที่คุณผู้หญิงควรรู้ คุณผู้ชายก็ไม่ควรพลาดเช่นกันครับสำหรับวันนี้มีไฮไลท์อะไรบ้าง ลองชม เคยมีเพื่อนไหมที่แบบว่ากลิ่นตัวแรงๆ
มีค่ะ
เรากล้าที่จะบอกเขาไหมหรือว่าเราคิดว่าในฐานะเพื่อนที่ดีเนี่ยเราต้องบอกเขาไหม
บอกค่ะ
มันเหม็นส่วนไหนครับ
เท้าเหม็นครับ ก็ถีบเข้าไปแล้วบอกว่าตีนเหม็นว่ะ
คือมดลูกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเหนือหัวเหน่าถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีปีกมดลูกซ้ายขวา แล้วก็มีรังไข่
ครับ
ซ้ายขวา
ค่ะ
ทีนี้กรณีที่ฝีเนี่ยที่จะไปเกิดขึ้นที่ปีกมดลูกเนี่ย เราคงต้องมาดูว่า เอ๊ะแล้วเชื้อโรคเนี่ยเข้าไปที่ปีกมดลูกได้อย่างไร
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว